โรมาโนชี้ เฟรสเนดาดาวรุ่งบายาโดลิดอาจย้ายซบปืนใหญ่ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีระบุว่า อีวาน เฟรสเนดา แบ็คขวาวัย 18 ปีของทีมเรอัล บายาโดลิดนักเตะพรสวรรค์ที่ได้รับการจัดอันดับสูงสุดว่าร้อนแรงที่สุดในสเปน เตรียมอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีเป้าหมายคืออาร์เซนอล สำหรับ ivan fresneda นักเตะรายนี้มีสถิติการบล็อกและการสกัดบอลที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งของเขาในลาลีกา โดยโรมาโนเผยว่าอาร์เซนอลและดอร์ทมุนด์คงจับตามองเขาเป็นเป้าหมายหลัก แต่ก็มีสโมสรอื่นๆที่กำลังแข่งขันกันเพื่อเซ็นสัญญากับ ivan fresneda มันเป็นการแข่งขันแบบเปิด ผู้เล่นต้องการลองความท้าทายใหม่ในช่วงฤดูร้อนนี้อย่างแน่นอน และหากว่าบายาโดลิดขายนักเตะรายนี้ที่ 12 ล้านยูโรหรือราว 445 ล้านบาท เฟรสเนดาก็จะกลายเป็นแข้งอายุน้อยที่มีสถิติการขายที่สูงสุดของบายาโดลิดด้วย